ปัจจุบันปัญหาสภาพเศรษฐกิจ สังคม ครอบครัว ส่งผลให้เด็กต้องประสบปัญหาออกมาเร่ร่อนถาวร หรือเพียงเร่ร่อนเป็นครั้งคราว ชั่วคราว หรือแม้กระทั่งเป็นครอบครัวเร่ร่อน จากสถิติข้อมูลและสถานการณ์ด้านเด็กและเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงในมนุษย์ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บ้านพักเด็กและครอบครัว มีเด็กที่เข้ารับการช่วยเหลือที่มาจากสาเหตุกำพร้า เร่ร่อน ถูกทอดทิ้ง จำนวน สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง คน และเด็กอยู่ในความดูแลของสถานรองรับอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน หากเด็กคนหนึ่งต้องประสบปัญหาออกมาเร่ร่อน หรือเด็กที่ออกมาเร่ร่อนกับครอบครัว เมื่อมีผู้พบเห็นและต้องการให้ความช่วยเหลือ จะต้องทำอย่างไร ให้แจ้งหน่วยงานเหล่านี้ หนึ่ง โทรแจ้งศูนย์ช่วยเหลือสังคม โอ เอส ซี ซี เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สอง แจ้งบ้านพักเด็กและครอบครัวประจำจังหวัด สาม แจ้งหน่วยงานอื่นๆ เช่น เอ็น จี โอ ตำรวจ โรงพยาบาล เมื่อแจ้งกับหน่วยงานดังกล่าว เด็กจะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของภาครัฐต่อไป แล้วรัฐมีสวัสดิการที่สำคัญอะไรบ้าง เพื่อดูแลเด็กกลุ่มนี้ สวัสดิการด้านการศึกษาตามพรบส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยโครงการจัดการศึกษาสำหรับเด็กเร่ร่อน เด็กเร่ร่อนจะเข้ารับการศึกษาจากครูผู้สอนผู้ด้อยโอกาส โดยครูจะเข้าหาเด็ก วิเคราะห์ภาพรวมของเด็ก จัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็น จัดเก็บบันทึกข้อมูล และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แก่เด็ก สวัสดิการด้านชีวิตความเป็นอยู่ ตามพรบคุ้มครองเด็ก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เด็กเร่ร่อนจะได้รับการสงเคราะห์เบื้องต้นจากบ้านพักเด็กและครอบครัว โดยการจัดให้มีที่พักอาศัย การตรวจสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ และสืบสอบพินิจเกี่ยวกับปัญหาของเด็ก ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ เพื่อให้การส่งต่อเด็กไปยังสถานรองรับที่เหมาะสม หรือส่งคืนเด็กกลับสู่ครอบครัวและชุมชนต่อไป นี่เป็นเพียงตัวอย่างความช่วยเหลือบนสิทธิที่เด็กเร่ร่อนควรจะได้รับ ยังมีสวัสดิการอีกมากมายที่รัฐมีให้กับเด็กกลุ่มนี้ เช่น สิทธิในการรักษาพยาบาล เงินช่วยเหลือในกรณีอื่นๆ ถึงตรงนี้เราพอจะรู้กันแล้วว่า สวัสดิการที่มีให้แก่เด็กกลุ่มนี้พอจะมีอะไรบ้าง และสวัสดิการที่ดีก็จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กและเยาวชนนำไปสู่อนาคตที่ดี